สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้มาเบิ่งแม่มะลิสิตำบักหุ่งใส่ หอยแครง เห็นเส้นบักหุ่งสับแล้วพี่น้อง บักหุ่งมะละกอ นี่ก็หอยแครง ต้ม ไปลวกแล้วก็แกะออกพี่น้อง
ลวกลวก จ้ะ
ตำใส่บักหุ่ง
เครื่องตำก็มีหยังได้แม่
มะเขือเทศพริกแห้งมื้อนี้แม่ใส่พริกแห้งแล้วก็ถั่วอันนี้ก็ผัก
ครับ ผักกินกับ
หอมเปรย์ผักกินกับ
จ้ะ นี่โอ้ยแม่ผักแม่มี
อันนี้ใส่น้ำจักหน่อยใส่
ผักผัก อหย่างผัก
ผักขาผักชีกินกับ
โอ้ยผักหลายอยู่ตัวนี้
อืม ผักเน่าผักขาก็มี
อืม ข้าวปุ้นพร้อม
ขนมเส้นเออกระปุ่น
จ้ะ อ่ะไปตำ ได้บ่แม่
ตามเลยพี่น้อง
จ้ะ
พริก ใส่วงเศร้าสิบกว่า สิเป็นลับ
ใส่เกลือบ่หรือ
ใส่ชูรส
อ๋อใส่ชูรส โขลกพริกกับ กระเทียม
อ่ะพี่น้อง
อืม
เห็นบ่
จ้ะ
นั่นแดงไว้ก่อนแห้งนี่เลย
จ้ะ เครื่องปรุงแม่ก็มีชูรส
น้ำปลา
น้ำปลา
น้ำปลาร้า
แล้วก็ น้ำปลาร้าอันนี้แม่ใส่ กระปุกไงเนี่ย น้ำปลาร้าตาแม่มะลิไม่ได้ส่งนะคะ เพราะว่ามันส่งไปทางไปรษณีย์ยานมัน
แล้วแล้วใครเจ้าคือส่งได้นะคะ เจ้าก็ปวดคือเฮาเด้
ไม่กล้าส่งเหรอ
เฮาบ่แม่ค้ามือใหม่คือ
โมแมน พอ เนาะ ขนาดส่ง น้ำพงน้ำพริก
เพื่อนก็เห็น
กระจาย
ส่งได้นะ
ถ้าเขาส่งน้ำปลาร้าออกไปเนี่ย เนาะ
คุณว่าไม่ไม่แปลกหรอ
ไม่ค่อยส่งอันนั้นดีกว่า อะไรนะ เอ่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
Uber
คูเปอร์เหรอ เออ
ก็ลอง
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลองไปถาม ร้าน
โทรสั่งแอปเลยสมัครแอปไม่ต้องไปร้าน
เหรอให้เขามาเอาเลยใช่ป่ะ อันนั้นน่าจะดีกว่า เพราะ มันน่าจะไม่เละกว่านะ เนาะ ถ้าเข้าทรง ไปที่นี่เนี่ย รับรอง อะไรนะ แม่ตำพริก
ตำพริกแล้วก็ใส่ถั่วลงไปพี่น้อง
อืมจ้ะใส่ถั่วลงไป จากประมาณสามฝักแล้วเนาะแม่
ตำข้าวบุกๆนะ
อืม
ใส่มะเขือเทศ
บักเลน บ้านอ้วนเรียกอะไร
มะเขือเคี่ย
ไม่ใช่มะเขือ มะเขือมะเขือคือลูกเล็กกว่านี้ไม่ใช่เหรอ
เออเกี่ยวกับเคี่ยแล้ว
อันนี้บักเลน
บ่
อืม
บ่กิน
บักเขียเขี้ยลูกน้อยก็นี่ได้เฮ้ย
เอ๊ะบ่เขาเอิ้นว่าเคี่ยเบิด
น้อยๆ เตี้ย
น้อยใหญ่ก็บ่เคี่ยก็
อืม แม่ใส่บัก บักเลนหรือบักเขีย
มะเขือเทศ
บักเขือเทศ
เออ
บ้านแม่มะลิเอิ้นบักหยังก็
บักเขือเขือ
บักเขียเขี้ย
อ่ะ ไม่
สำเนียงต้องให้ได้นะ
เว้ย
อยู่กรุงเทพโดนสำเนียง
ตัดจั่งใดก็คือเก่าหั่นล่ะพี่น้องเอ้ย เขือเขือ เขี้ยเขี้ย
บัก บักเขียเคีย อ้วนมากเนี่ย
บัดเขียเขี้ย
บักเขียเคีย เฮาออกเสียงถือบ่
บักเขือเทศ
แม่ก็บีบน้ำมะนาวลงไปพี่น้อง อื้อหือ
มะนาวแพงหรือเปล่าเพราะว่า
ชิมก่อนเลย
หมด เห็นอันนี้แต่เด็กหน่อยตีมือเลย
อืม แม่ไปลวกครับ
แต่บ่
ได้ปะโอเค แต่ว่ามันสุก
พอไปเอานี่ไหมผลนะ
เอาอย่าง
กระดาษทิชชู่
อยู่ฟังอ้วนเนี่ย
เบิ่งเขาเอากินก็ได้พอ
มันสุกมันก็เลยหมดความหวานนะวันนะ
บ่แซ่บอ่ะ
แซ่บอยู่
แซ่บคนละแบบ
อืม
นะ
ใช่
บ่เฮาอันนี้เฮากิน
ถ้าถ้าเฮาแกะกินน้ำจิ้มซีฟู้ดเฮาต้องเอา
เออ
มีเดียมมีเดียมแบบ
เออแล้วแต่คนมัก
มีเลือดนะแต่ว่าอันนี้ ลวกให้มันนั่น
ใส่น้ำปลาร้าพี่น้อง
บางคนพี่น้องมัก แบบนั้น ก็ได้คือกันเนาะ
อืม
แต่ว่ามันจะคล้ายๆซกเล็กบ้านเรา
<laughs> ผู้บางคนก็เจ้าก็บ่มา ผู้ละคน หมายถึงหยังพ่อ
บาง บางท่านอาจจะชอบ
ภาษาไทย
บางท่านอาจจะชอบไม่ชอบ
บ่
อืมผู้ลางคน
ผู้ลางคน บ้านเฮาว่าผู้ลางคน บางคนอาจจะชอบหรือไม่ชอบดิ บางคน ใส่น้ำปลาช้อนหนึ่ง ใส่ น้ำตาลไหมพ่อ ฮะ
อืม
ใส่ไหม
ใส่เลย
ตาลนิดหน่อย ยังคืออยู่
เบิ่งหนังอยู่
มา
อะไร
ก่อนเมื่อไหร่อะ เงาะก็พี่น้อง ใส่เส้นมะกอก
ตำลาวตำไทยให้ห่วงสูตรของยาย เฮ้ย ไม่ใช่ สูตรของแม่มารี
ใส่หอย
แซบแซบแซบทั้งเผ็ดทั้งแซบแซบจนถึงสวง ตำลาวตำไทยหายห่วงสูตรของแม่มะลิแซบอีหลี
พอ
แม่ใส่ผักหอมเปรย์พร้อมบ่
จ้ะ
อืม อ่าลองเบิ่งพี่น้อง อื้อหือ โอ้ยหอม น้ำลายแตกไหมแม่ เพื่อนแล้ว คนตำกันทั้งกลืนน้ำลาย
พ่อพ่อ
หือ
ชิมก่อน
จ้ะ เอาแม่ เป็นไง ขาดอีหยัง
ยั่ว
ว่ามีขาดมือว่างลำดับหนึ่งแล้วพอดีเป๊ะ
ชิมก่อนพ่อชิม
อือหืออยากให้ตากล้องชิมมันนั่น
แต่ก่อนกินนะ
เดี๋ยวให้ลูกโคกก่อน แล้วตากล้องชิมนะครับนะ
บอกได้นะอะไร โอเคเลยนะว่า ขายยังพอ ขาดคนกินบ่
อืม จักสิว่าขาดหยัง มันแซ่บนะ
ขาดยังล่ะพี่น้อง ขาดยังเป็นยังไง
บ่ได้ขาดหยังหรอกเฮ้ย
พอเนาะ ก็ดีแหละโอเค
ถ้าระดับแม่ตำแล้วบ่มีการ ว่าขาดหยังครับขาดแต่คนกิน
ขาดอยู่พี่น้องไม่เด้อขาดคนกิน
อืม กินกับหยังเทใส่ถ้วยที่ละอ๋อกินกับข้าวปุ้น
เออแม่มะลิสิจัดจานนะ
วิธีการจัดจานสไตล์ คนแล้วเพิ่น เพราะว่าเพิ่นมักขนมจีน เพิ่นเล่ามักขนมจีนครับพี่น้อง ขนมจีนนี่ แล้วกินแทนเขาก็ได้เพราะว่าเรามักขนมจีน แม่มะลิ อ่ะนี่จานเพิ่น แป๊บ แม่ความ แบะเลยวะ
จ้ะ
ผมอยากกินตำแบบอันนั้นแม่ตาอีกอย่างหนึ่งแม่
ตำยัง
ตำสายบัวไหมแม่
เออมาล้างก่อนพี่น้องตำใส่บัวใส่กุ้ง
กุ้งสดบ่
กุ้งสด
อืมคงสิแซ่บนะดูนะแม่นะ
อันนี้แซ่บขึ้น
ตำตำตำสายบัวแม่ บ่ได้กินโดนแล้วแม่
แม่ อืมแม่น
ตั้งแต่
โดนแล้วเนาะ
อืม
แม่กรุงเทพ
อือหือจัดจานได้สวยมากครับ โอเคครับ ขอบคุณครับทุกท่านที่เข้ามารับชมแม่มะลิครัวบ้านเนาะ
จ้ะ
นี่ตำหอยแครง
ตำหอยแครง
สูตรแม่มะลิ
ตำส้มตำใส่ตำมะฮุ่งใส่หอยแครง
จ้ะเดี๋ยวไป มันสิโดนโพดเนาะ
อืม
เอาคลิปกินไว้อีกคลิปนึงแล้วกันนะแม่เนาะ
จ้ะ
ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับฝากกด ซับสไครบ์ให้แม่น้ำด้วยครับพี่น้อง
อืม
กดไลค์พร้อม
ไม่ใช่ปะ
ถ้า คลิปนี้ ถึง กดไลค์อ่ะ
อะไร
กดกดนิ้วโป้อ่ะ
กดไลค์
อืมบ่แม่นกดนี่เด้ <laughs> กดนี่เด้เอาคืน
กดคืนนะคือ
ถ้าถึงสองร้อยไลค์เดี๋ยวแม่สิตำ ตำกุ้งสายบัวให้มึง ยังก็เขาเอิ้นว่ายังก็เฮ้ย
กุ้งสดสายบัว
กุ้งสดสายบัว เดี๋ยวให้แม่ไปหาซื้อสายบัวก่อนบ้านจิมีบ่ <laughs> ตลาดนัด เอ้ยตลาดนะ
จ้ะ
ขอ สองร้อยไลค์เด้อกดไลค์ให้แม่นำ โอเคครับขอบคุณครับที่ติดตามสวัสดีครับแม่
สวัสดีจ้าพี่น้องบ๊ายบาย
จ้ะ